ไมค์ พิรัชต์ทุ่มสุดตัวให้ของขวัญก้อนโตแก่น้องแม็กเวลล์ เรียกได้ว่าหลังจากผ่านมรสุมมามากมายนั้นสำหรับหนุ่มไมค์ พิรัชต์ที่ได้ยื่นคำขอเลี้ยงดูบุตรอย่างน้องแม็กซ์เวลล์ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแม็กซ์เวลล์ครบอายุ เจ็ด ขวบ ได้เติบโตมาอย่างน่ารักและฉายแววความหล่อมาตั้งแต่เด็ก แม้ทั้งสองพ่อลูกนั้นจะต้องห่างกัน แต่หนุ่มไมค์ก็ยังคงอวยพรวันเกิดแก่น้องแม็กซ์เวลล์ลงผ่าน ไอ จี ของตนว่า ขอโทษที่ไม่ได้ไปหาด้วยตนเอง เพราะในสถานการณ์แบบนี้ daddy ไม่สามารถการันตีตัวเองได้เลยว่า daddy ปลอดภัยที่สุดสำหรับพี่แม็ก อยากให้พี่แม็กเข้าใจนะครับ daddy ขอเลือกความปลอดภัยของพี่แม็กไว้ก่อน แล้วเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว daddy จะรีบไปหาพี่แม็กทันที แล้ว daddy ค่อยฉลองวันเกิดให้ที่หลังอีกทีนะครับ daddy อยากเจอพี่แม็กนะครับ แล้วก็คิดถึงพี่แม็กมากๆด้วย แต่ daddy จะอดทนนะ อยากให้พี่แม็กรู้ไว้ว่า daddy รักพี่แม็กเสมอ รักพี่แม็กทุกวัน ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดี หนุ่มไมค์จึงได้บริจาคเงินทำบุญในวันเกิดของลูกชายตนเองด้วยกัน สาม ที่ ที่ละ หนึ่งแสน บาท ในนามของน้องแม็กเวล และยังได้มอบของขวัญวันเกิดด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีอนาคตของน้องแม็กเวลจำนวนเงิน สามแสน บาท เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่คุณพ่อมีต่อลูกชาย น่ารักมากเลยจริงๆ